สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเติมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กับมื้อนี้ก็ต่อจากมื้อวานคือเก่าเนาะ อ่าพวกเราเดินทางมาที่บ้านภูเวียงไชคือเก่าแล้วก็มานี่ มาเบิ่งแห่เบิ่งทรายนะเพราะว่ามื้อนี้นี่ตามที่อ่าลมกับทางอ่า ไอโชเฟอร์เพิ่นคือมื้อนี้มาแล้วก็พวกเราสิแก่ทรายนี่ไปนำแล้วก็มาเบิ่งตะกี้เนาะทรายมันก็ อ่า ทางเอ้ยพรกับทางน้องทรายเพิ่นก็ตักได้แต่ละบางส่วนแล้วก็พอเฮามาทันก็เลยมาซอยตักอีกหน่อยหนึ่งเนาะก็รายละเอียดของคลิปก็ไปเบิ่งได้ทั้งช่องของบาวลี่กับช่องของอ่าครูคิวเนาะเพิ่นสิถ่ายเรื่องอันนี้นี่แหละ ตักแห่ตักทรายนี่ตอนนี้ก็เฮาอ่าพักเนาะพักเที่ยงเดี๋ยวสิไปหากินข้าวกินน้ำนี่ละมื้อนี้เนาะ อ่า นี่ สามสีหนุ่มจักแม่น
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายด
เป็นได้ไดตักีแห่มื้อนี้
ก็ตักหน่อยเดียวเนี่ยพอดีตักจักหน้อยแล้วก็เอื้อยเพิ่นก็พักผ่อนกินข้าวฮอดโมงกินข้าวแล้ว
เฮาเด้
เฮาก็ตักหน่อยเดียวนำเอื้อยเพิ่นซื่อๆ
เออ
บ่
ครูคิวนี่ตักน้อยเดียวโอ้แต่
กินข้าวนะ
อ๋อ
ว่าครูดอยนี่ตักหลายเด้
ตักหลายว่ะโอ้
อ่า
ตักหลายบ่เชื่อไปเบิ่ง
โอ้หลายหลายหลาย
ถ้าบ่เชื่อแล้วไปเบิ่งอยู่คลิปบาวบาวลี่เนาะ
หลายหลายหลาย
เออ คือคุณตอนนี้สิตักได้ตอนมีกล่องเด้
แม่น เอาตอนตอนปิดกล้องปุ๊บนี่มันยื้อสว่านให้ครูคิวผมว่า
<laughs> หยอกกันนะทุกคนเนาะ
เฮาก็ยังบ่ทันกินเทื่อที่เขาอยากแหละ
ก็รู้สึกอยากมา
เฮาก็
สมควร
กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วเขาก็
แสดงว่าอยาก แสดงว่าบ่อยากเดี๋ยวสิให้ดำบ่าวลาวจับกล้องตั้งไว้แล้วเบิ่งว่าไผกินหลายกว่าหมู่นี่
เออเดี๋ยวจัดเลยครูดอยเพิ่นว่าคาบนี่เนี่ยเพิ่นบ่กินทุกคน
เออแล้วตะกี้เพิ่นว่ากินกินตากแดดก็ได้คันเราจะกินก็แยกให้เรากินอยู่แดดแล้วเราไปอยู่ห่ม
แม่น
อ๋อบ่ให้กินเลยนะ
ๆบ่ให้กินเลยว่าบ่อยากเด้ก็บ่ต้องกินเนาะ
แม่นละว่าแม่นละว่า
เฮาอยากเฮาก็กิน
โอ้ถ้าถ้าหากถ้ากินก็กินบ่กินก็แล้ว
แม่นอยู่เฮือนเมียเมียก็ถามเด้ไอ้คิวกินข้าวบ่เขาว่าบ่อยากเมียก็บ่ให้กิน
เออ เออ
เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถามเบิ่งพร้อมๆกันทุกคนว่าครูดอยเนี่ยเพิ่นสิกินข้าวหรือบ่กินมื้อนี้เดี๋ยวสิตั้งกล่องปะไว้เลย
ประกาศแล้วเขาเนี่ย เอาไปทำประกาศแล้ว
<laughs> โอ้เดี๋ยวบ่กล้าบ่กล้าเฮาก็บ่กล้า
กายเอาเนาะ
เอ
เออ
กายเอา
อ
สุดแล้วเดี๋ยวเบาเราดิ
ได้เว้าแล้วเด้
<laughs>
แต่ว่าถ้าครูดอยบ่กินทุกคนก็ต้องบ่กินแต่ว่าทุกคนกินครูดอยก็กิน
เอ้า
เอาอยากดูเนาะ
แม่น
เอ้าทุกคนอยากทุกคนชวนกันดู
คือแบบเอาว่าเฮาอยากเด้
เขาว่าความสามัคคีเด้
เออเจ้าเจ้าของว่า บ่อยากดู
บ่
ความสามัคคี
คือเฮาบ่จำเป็นต้องสามัคคีกันตลอดก็ได้บางครั้งบางคราวมันก็อ่าแยกกันก็ได้
เออ นั่นแหละ ขนาดเวลาเราไปแถวหัวพันเวลาเรานอนนำกันคุณด้วยก็ยังบ่สามัคคีเนาะรักนี้ตลอด
แม่น <laughs>
ยอมยอมยอมครูคิวเนี่ยใส่ยาเก่งโพด
ผมบ่ได้เป็นในหมอนะบอกตามความจริงเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่อิงมาจากความจริงล้วนๆเลยทุกคนอันนี้นะ
เบิ่งแต่สายตาก็รู้
สมัครเลย
เป็นบ่
บ่
บ่แม่นบ่ต้องหัวอ๋อ บ่แม่นเราหัวเฮ้ย
โอ้โหแดดเลย
ไปสองวันกินข้าวไปเนาะ สองวันกินข้าวกินปลา
เอาไปยังมาบัดนี้
บ่มีหยังแหละเนี่ยก็อาหารแห้งมีตับไตไส้พุงหนังพองของปลา
ซื้อน้ำผู้สาววันนี้
เนาะซื้อน้ำแม่ค้า ซื้อน้ำแม่ค้า
โอเคเดี๋ยวพอเขาไปเลาะบอลกินข้าวกินปลากินน้ำกินทาก่อนเนาะ
กูดอยได้เอาอันนั้นมาได้
ฮะ
กูดอยเอาอันนั้นมาได้
อันใด
เบิ่งบ่
อันใด
ใจมา
เอาดื่มเลย เดี๋ยวไปรอกินข้าวกินปลาด้วยก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ ซอกหม่องซอกที่ใดเป็นเรียบร้อยเนาะอยู่ข้างทางคือเก่านี่ อันนี้คือทางไปหมู่บ้านของเพิ่นแล้วก็ตัวนี้ คือทางที่ว่าพวกเฮามา พวกเฮาก็พากันมาแวะกินข้าวอยู่แคมป์ทางเนี่ยทุกคนเนาะแบบสบายๆเลย ส่วนเอ้ยพรเขาจะเอามากินน้ำกันแล้วแต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิอ่ะกินอยู่พุ่นเลย
อืมมา
อ๋อ พวกเฮาก็เลยเนี่ยมาพี่แล้วก็ของครอบของกินเฮามื้อนี้ก็สบายๆเนาะ อาหารประจำทุกคน ปลากระป๋องเดือด แล้วก็มีอันนี้
หืม
ฮะ
ปลากระป๋องยังเดือด
ปลากระป๋องเดือด ได้ยินเขาว่า
งง เข้าใจปะ
บ่
บ่เข้าใจคือกัน
งง มันยัง
คนบอกก็บ่เข้าใจคือกัน
เบาเพื่อ
นั่นแล้วก็อันนี้ หนังพอง
หนังเก่า
นางเกา
อ่าหนังเกา ภาษาไทยดำอ่ะ
แม่น
อ่า
คำว่าพองนี่ ภาษาไทยดำแปลว่าเก่าแน่
เออเกาแต่ว่าภาษาลาวว่าเขาเนาะ
อ่า
แม่น
เขาแบบมัน
มันพองอ่
พกพองเนาะ
อ่าแม่น
า
อ๋อนางเขานางนางนางเกา
นี่เนาะแล้วก็มีอันนี้เป็น
อ่าหนังเก่า
ตับบำรุงตับช่วงนี้นะ
ตับเกา เออไก่ภาษาตะดำอะไรนะไก่
หึ
ไก่ภาษาตะดำ
ไกลคือกัน
น่ะ ก็มีหลายอันคือกันนะเนาะ
แตกต่างน้อยหนึ่ง บางซับซื่อๆแตกต่างส่วนหลายก็คือกัน
อ๋อ
กำลังกินข้าวทุกคนบาลี่นี่อิ่มเลยเด้อ
นั่ง
ยังอ่ะ
อันนี้มันสำห้องซื่อๆ
<laughs>
ข้าวต้ม
โอ้แซ่บเนาะข้าวต้มนี่นะ
แซ่บแบบข้าวต้มนี่ แบบอยากให้ทีมงานได้ชิมนำกันแน่
อ่า
อืม
เอามาให้ทีมงานชิมมัน
แซ่บแซ่บแซ่บทุกคนเนาะเอ้าลงมือเลยบัดนี้
อ่าคุณร้อยอันบ่กินก็ยาห้าจำพี่จำช้างให้แม่ในนามเป็นเฒ่าแก่อาวุโสจำแล้วก็ไปญี่ปุ่นก็ได้
เจ้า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 
ปลาจะกินข้าวต้มจนสิหมดแล้ว
นะ ก่อนสิกินข้าวกินน้ำนะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวนะ
จำเจ้าที่เจ้าทาง
ไหนๆอ่ะอันนี้จีไปละ
เออเนาะ
เนี่ย
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าดินเจ้าดอน
โดย
เจ้าบอนเจ้าที่
กินข้าวกินน้ำ อย่าทักอย่าท่วงเนาะเดินทางตลอดฮอดปลอดภัยถึงลูกถึงเมีย ที่สำคัญ วิวปังๆทะลุร้อยล้านเนอะ อ่า
ชอบดีนะจะอร่อยล้าน
<laughs>
เอาเริ่ม
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเขาชิตั้งกล่องปะแบบเอาเป็นคลิปแบบเรียวๆเลยทุกคน
นี่ห้าจับนำมาให้ดู
อืม
<coughs> มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินปลา
แต่ว่า <coughs> ตอนนี้นี่เฮาเฮารู้สึกว่ามีกลิ่นแปลกๆคนที่ว่านุ่งชุดเก่า
นี่
ฮะ
นุ่งชุดเก่าเว้ยจะนี่เลยไม่ได้ซื้อชุดไหมเถอะ
ใครวะนะนุ่งชุดเก่ามาบ้านนะ
คือ มื้อวันนี้ อันนั้นพี่น้องมื้อวันนี้เฮาเพราะว่าบ้านอยู่ไกลเนาะ มาอยู่พี่แล้ววันนี้ส่วนกลับบ่กลับพวกนี้นี่ ลมผู้เช้าอยู่ มามาส่งใหม่คำบันไดมากลับบ่ไอ้ฝากเธอหน้านี่คุณดอยก็ได้
นี่
ก็ไปหอดเฮือนเบ้าดำก็เลยมืดกูคิวเลยกลับบ้านบ่ได้ก็เลยใช้ชุดเดิมอยู่แล้วนี่
สร้างว่าสุด
ก็คือแบบ
อันใดอันใดอันบ่ดีเลยมอบให้ครูดอยหมดเอ้า
อ่าลมเช้าสุดความดีแล้วโอ้
ครูดอยยอมเป็นเป็นผู้เสียสละซะยอมเป็นคนผิดซะ
คุณดอยยอมตลอดเลยแล้วคุณดอยนี่
ในกล่องบ่
<laughs>
นอกกล่องนี่ไม่ยอมเลย
ตายมันตาย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
อันนี้ตับดองน่าจะนำเข้าจากจีนบ่
นี่
ตับไก่เนาะ แม่นบ่ตับไก่บ่
จังหวะ
ตำนกเด้อ
กับไก่
อ่า
อันนี้มงกุฎทะเล ปลากระป๋อง
ปลากระพงเดือด
อยู่บ้านเฮานี่ คันเทียบเรื่อง ความนิยมของปลากระป๋องนี่น่าจะบ่สู้ตัวนี้เนาะ
แม่น สามแม่ครัว ห้องลงมาเหมือนตัวนี้
อืมบ่ได้โฆษณาพี่น้องแต่ว่าอยากเว้าให้พ่อแม่พี่น้อง
ของมันดีเนาะ
แม่นดีจริงๆ <laughs> ของเขาดี
ไปยังมากินข้าวนำกัน
เอาเร็ว
อ้าว
อ่าคุณนี่
คุณหลอกผม
เหลียวหมดมันน่ะ
เริ่มเห็นสิ่งแปลกๆแล้วครูดอย ร้อนแล้ว
เติมมันคืนนะ
บ่ แต่ว่าเราเฮ็ดบุญหลาย ตุ้ยนี่ไม่อยากกินข้าวแล้วตุ้ยอิ่มบุญ จะเห็นแล้วบัดนี้เนี่ย
เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
อืม
เอาหมอแล้วจ้ะนะ
หมดแล้ว
หมอที่ตุ๋ยขึ้นเองนะ
จักโลนัก จักโล
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดลงสูง
แมตรหกสิบ
ประมาณนั้น
โอ้ถามฮอดลงสูงเลยบ่อยากว่าเลย
ไม่ได้เจ้านี่ยังเป็นยังบ่ทันแมทกันนะ
บอลลี่ด้วยจะได้
แมตรหกสิบ
อ๋อน้ำหนักน้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักห้าสิบเจ็ด
หนูอันนี้พอเขาเกณฑ์อยู่ อันนี้นะคือจอยคนเด้อ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
น้ำหนักล่ะ
อ้าว
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดน้ำหนัก
เท่ากันเนาะ
เท่ากัน
ตะกี้เฮาก็ ห้าสิบแปด
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดโอ้โหโห
ไม่
ตะกี้เฮาก็ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
จ้อยแท้น้อยแท้
เอาก็เอาหุ่นน้อยเนาะ
อ๋อตุยได้
อันนี้นะคือบักหลายเนาะ
แมน
คลองคลองนี่หลายน้ำหนัก
แมน
โอ้ตัวสูงเนี่ย
สูงก็บ่ลื่นๆกันเท่าใด นี่มันหกสิบ
อืม
เฮาหกสิบสอง
บอกว่า
เออเจ็ดสิบสอง
เออแต่ประมาณเจ็ดสิบขึ้นเมื่อนี่เสื้ออยู่
บ่ งอว่า แทกมื้อนั้นประมาณหกแปดหกเก้านี่แหละ บ่เจ็ดสิบ
นะ อันนั้นสาเหตุ ถ่ายคลิปเขาจึงมักอยู่บนสูง
พอที
เฮาเม็ดห้าสิบห้าด่ะ
บ่บอกเขาก็ฮู้แล้ว
ไม่น่าบอกเลย
ผู้อื่นก็ถามมันเรายังคูคิวด้วยบัดนี้
ก็ว่าถามตอบมันเนี่ย
เวลาฮ่าฮ่ามาฮ่าฮ่าที่นี่เนี่ยต้องฮ่าฮ่า
จัง
กิน
กินข้าว
นั้นเขียวซิ่ว
ข้าวเด้อ
น้ำเด้อ
เห็นสาวดิ
กินข้าว
มาเด้อ
ไปเห็นสาวเด้อ
กันเด้อ
กินข้าว จังนั้นเขียวซิ่วจ้ะ มีเลย
เอา
ฮะ
แนวอะไร
มันยัง
ถามฟังอยู่
หาฟังอยู่นี่
เรื่อง
อ้าว
ทุกคนก็บอกหมดแล้ว
อ๋อ บอกความจริงเลยติ
ตัวก็ได้
เออ
แต่จริงใจตัวก็ได้
เอาที่มันยังโอ้ยังยังนี่
นี่ ยังวะเออบ่เห็น
อ๋อกูโดน
อ่าประหยัดแม่
เอ้บ่ซื้อเอาทิมเอาทิมเอา
กลายเป็นผู้ร้ายเลยเรา
ต้องเดินตอบเลยครูคิว
อ๋อน้ำหนักดิ
อ่า
เจ็ดสิบ
ไม่เท่ากูด้วย
เจ็ดสิบ
บอด หกหกสิบแปด ปกติหกสิบแปด
หกสิบแปด
นะฮะ อันนี้กินข้าวแบบนี้ไปเฮือนก็ประมาณหกสิบหกรุด ฮะต้องกินพอดีด้วย <laughs> ปกติหกสิบแปดนี่แหละ อ่า ก็หกสิบแปดแหละ
หกสิบแปด
ลองซูมอ่ะเท่าไหร่ก็
ประมาณหกแปดหกเก้า
เนาะ
หกสิบ
หาหกสิบห้าซะ
<laughs>
กะเอา
อ๋อ
กะเอา
ตอนจบมเจ็ด แทกตอนไปเฮียนก็หกสิบห้านะ
กระโดนพูน
บาโถ แท็กตั้งแต่ตอนมเจ็ด โอ้ผ่านมาจากปีแล้ว
ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะเตี้ยลงทั้งหมด แต่น้ำหนักนี่ตอนนั้นห้าสิบแปดนะตอนไปเฮียนหัน
อืมว่าได้อะขนาดน้ำหนักยังมีการเปลี่ยนแปลง เราเป็นยังลงสูงมันจะเปลี่ยนแปลงบ่ได้
แท้ว่ะ ซ้ำเก่าได้ตีบางช่วงหัน
เจ็ดหาซะ
บ้าเท่า อันนี้เท่าไหร่ก็
เพราะว่าคนเฮานี่ ถ้าอายุฮอดยี่สิบปีแล้วก็ ลวงสูงจะหยุดส่ำนั้นถ้ามันจะสูงจะสูงขึ้นอีกน้อยเดียวจะได้ได้
อืม
ถ้าฮอดยี่สิบปีแล้ว
แต่ว่าน้ำหนักนี่เปลี่ยน
น้ำหนักเปลี่ยน
อ้าแต่ว่าเขาว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายเด้อเบิ่งนะลงสูงก็เปลี่ยน ลงสูงก็เปลี่ยนน้ำหนักก็เปลี่ยนเหลือแต่ใจยังบ่ทันเปลี่ยน
นั่น คมเสย
เอาปูมาให้แนวนี้ดู อ่ะอันนี้ นี่ไผมันนั่นวะ
อืม
หนังนี่นะ เอามาถงหนึงเลยเด้กินผู้เดียว
บ่เอาก็ว่าสิแกะแล้วพอดีโตแกะก็พอดีแบ่งกัน
โอ้
<laughs>
อ่ะ
แพะแพะอ้าว
เอา
เอาไม่ยังวะ ขยอมขยอมเนี่ย
หมูป่าติ
เยื่องดิ
ก็มาขอบุญกุศลนำโต เฮ็ดบุญหลายๆเด้อ
บ่แม่คนบุญบ่แม่เห็นบ่ <laughs> มันยัง
อิ่มบุญ
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เก่งว่า
ก็จักหน่อยพวกเฮาก็สินะออกไปเฮ็ดภารกิจของพวกเฮาต่อเนาะก็ อยากติดตามภารกิจแม่นหยังต่างๆของพวกเฮาก็สามารถไปติดตามได้อยู่แต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่องนั่นก็สิแบ่งกันท้ายไปอ่ะเป็นวรรคเป็นตอนเป็นอันนั้นไปก็สามารถเข้าไปเบิ่งไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป นะบาวลี่เนาะ
โดยโดย
อ่าสบายดี
สบายดี
สบายดี เพิ่น อันนั้นนี่แยกวงแล้ว
สบายดี